อาชีพช่างภาพสามารถหาเงินได้จากอะไรบ้าง คลิปนี้เราจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้คุณกันนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็จะอัพคลิปบ่อยๆนะครับ จะเจอกับผมและก็หมวกใบโปรดหมวกใบนี้นะครับ หลายคนก็คงสงสัยว่าทำไมถึงต้องใส่หมวกนะครับ เพราะว่าผมหัวเถิกครับ <laughs> นะครับ มันถ้าเกิดว่าไม่ใส่แล้วมันไม่ค่อยมั่นใจในความหัวล้านของตัวเองเท่าไหร่นะครับ <laughs> โอเค เราเข้าเรื่องกันเลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็มี1คอนเทนต์น่าสนใจนะครับสำหรับคนที่หารายได้ออนไลน์นะครับ โดยที่เป็นรูปธรรมนะครับ คือสามารถได้เงินจริงๆแน่นอน แล้วก็ไม่ต้องลงทุนมากมายนะครับ ใช้คำว่ามากมายดีกว่า อาจจะมีลงทุนบ้างเล็กน้อย เดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยอาชีพช่างภาพเนี่ยคนทั่วไปเนี่ยก็จะคิดว่าจะต้องเป็นช่างภาพที่มีความรู้ด้านการถ่ายภาพเนี่ยเยอะพอสมควรพอที่จะรับงานถ่ายภาพได้ แล้วก็งานที่รับเนี่ยจะเป็นงานแนวพิธีแต่งงาน Pre-Wedding งานบวชรับปริญญาอะไรต่างๆเหล่านี้ใช่ไหมครับ นั่นคือคนทั่วไปเข้าใจกัน แต่ว่ามันมีอีกช่างภาพแขนงหนึ่งครับผม ถามว่าต้องมีความรู้ด้าน การถ่ายภาพด้านกล้องเยอะขนาดไหน เป็นความรู้พื้นฐานละกันครับ ได้แค่พื้นฐานละกัน ก็สามารถที่จะทำอาชีพสายช่างภาพนี้ได้นะครับ ก็คือช่างภาพ stocker นะครับ หรือเรียกง่ายๆ ตามภาษาคนไทยเรียกว่าอาชีพขายภาพออนไลน์นะครับ ซึ่งก็มีมานานหลายสิบปีแล้ว และผมก็ต้องเรียกว่าเป็นมือใหม่เหมือนกัน แล้วก็เป็นช่างภาพที่ มีความรู้เบื้องต้นแล้วกันนะครับ แล้วก็ภาพที่ผมขายได้ดีๆ ก็เป็นภาพสิ่งรอบตัวนะครับ ผมเองต้องออกตัวก่อนว่าผมก็ไม่ใช่ช่างภาพมืออาชีพ มีหลายอย่างที่ผมยังไม่รู้นะครับ แล้วก็ที่ทำช่องนี้ขึ้นมา ผมแค่อยากเอาประสบการณ์ในส่วนของผมเล็กๆตรงนี้นะครับ มาแชร์ให้กับมือใหม่นะครับ เน้นมือใหม่ครับกลุ่มนี้นะครับ เพราะว่าคนไหนที่เทพๆแล้วเนี่ยเขาก็คงไม่ดูช่องผมหรอกครับ แต่ว่าผมอยากเป็นตัวแทนของมือใหม่แล้วกัน ที่ว่าเริ่มจะประสบความสำเร็จเล็กๆ ในการขายภาพได้เยอะขึ้น เยอะขึ้น มียอดโตขึ้นทีละนิดทีละนิดนะครับ แล้วก็เอาภาพที่ขายได้เนี่ยมาแชร์แล้วมาถ่ายให้ทุกคนดูนะ คอนเทนต์อาจจะซ้ำๆไปบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ก็เผื่อแต่ละคนเนี่ยจะได้เห็นวัตถุดิบว่า อ๋อ อันนี้ก็ถ่ายได้เหรอ อันนี้ก็ได้เหรอ อะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องไปคิดอะไรให้เยอะครับผมนะครับ ใช้สิ่งของรอบตัวนะครับ ก็คือช่างภาพขายภาพออนไลน์เนี่ย เริ่มจากการสมัครครับ ก็คือมีลิงก์ตามนี้นะครับของผมเนี่ยฮะ ก็ไปดูวิธีการสมัครนะครับ แล้วเดี๋ยวนี้นะ ใช้มือถือสมัครก็ได้แล้วครับผม นะครับ แล้วก็คนที่ไม่มีกล้องเลนส์ก็ใช้กล้องมือถือความละเอียดเกิน 4 ล้านพิกเซลก็ถ่ายได้แล้วนะครับ ผมพยายามย้ำอยู่ตลอดนะครับว่าใจเย็นๆครับ ลองฟังผมดูก่อนนะครับ บางทีอาชีพขายภาพออนไลน์มันไม่ได้ต้องมีความสามารถที่เยอะอะไรมากมายนะครับ แต่อาจจะต้องไปใช้ความสามารถด้านการตลาด การวิเคราะห์แนวทางว่าเฮ้ยรูปแบบไหนนะที่จะขายดีรูปประมาณไหนนะครับ เพราะว่ารูปที่ขายดีไม่ใช่รูปที่สวยเสมอไปนะครับ บางรูปเนี่ยเป็นรูปง่ายๆ แต่ว่ามันเป็นที่ตลาดต้องการนะครับ มันก็เลยขายได้เรื่อยๆ และขายได้ดีด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยอยากเปิดโลกใหม่ให้มือใหม่ หรือว่าคนที่กำลังลังเลที่จะทำตรงนี้ลองมาทำดูก่อนนะครับ ถามว่าอาชีพขายภาพออนไลน์จะประสบความสำเร็จช้าเร็วแค่ไหน อันนี้ค่อนข้างกว้างนะครับ เพราะว่าบางคนก็เติบโตเร็วนะครับ รู้การตลาดหรือมีเทคนิคดีด้วย ไม่กี่เดือนก็เห็นรายได้ปุ๊บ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 ขึ้นมานะครับ บางคนก็ใช้เวลาหน่อย 2 ปี 3 ปี 4 ปี อะไรก็ว่าไปก็ค่อยๆขึ้นมา บางคนอาจจะไม่ได้ส่งภาพเลย หรือว่าอาจจะไม่รู้แนวทางการตลาดก็อาจจะเรียกว่าแทบจะหายไปก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าตราบใดที่เราขยันสม่ำเสมอศึกษามันลึกลงไปเรื่อยๆนะครับ ขยันส่งภาพ ผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งมันก็ต้องได้นะครับ ในตัวผมเองเนี่ยผมให้เกรดตัวเองไปที่ในระดับค่อนข้างกลางไปในระดับช้าแล้วกันนะ เพราะว่าผมทำมาร่วม 2 ปีก็ยอดโหลดต่อเดือนก็ตอนนี้มาไต่มาถึงหลักร้อยกว่าๆนะฮะ ก็มีโหลดใหญ่บ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าก็อยากเอามาแชร์จริงๆ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแขนงของช่างภาพนะครับ ที่สามารถจะทำเงินทำรายได้จากตรงนี้ได้นะครับ แต่ทุกอย่างก็อาจจะต้องมีใช้เวลาแล้วแต่ว่ามากน้อยตามความสามารถของเรานะครับ วันนี้ก็คลิปนี้ก็เป็นอะไรสั้นๆ มาทำความเข้าใจเกี่ยวกับอาชีพสายนี้กันนะครับ ถ้าใครชอบสาระแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้นะครับ คลิปใหม่ๆตามมาเร็วๆนี้แน่นอนครับ สวัสดีครับ